One, two, three into the four. Snoop Doggy Dogg and Doctor Dre is at the. It's like this and like that and like this and uh. It's like that and like this and like that and uh. It's like this and like that and like this and uh. Dre creep to the mic like a.
รุ่นนี้นะครับคือมีดหมอพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกนะครับเป็นปีหกหนึ่งนะครับเป็นมีดที่สวยมากสมบูรณ์มากนะครับใครที่เคยผ่านมือนะครับพญาเหล็กอาถรรพ์ปีหกหนึ่งเนี่ยจะรู้ดีว่ามีดสภาพมีดเนี่ยจะค่อนข้างดำดำนั้นก็ถือว่าคลาสสิกสวยแล้วนะครับแต่ถ้าเจอแบบขาวๆแบบนี้นะครับเอี่ยมๆแบบว่าแทบไม่มีรอยจับแบบนี้นะครับนั่นคือมีดที่สวยมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีมวลสารเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมวลสารให้นะครับนี่คือมวลสารทั้งหมดนะครับพี่ๆลองพิจารณาดูนะครับว่ามวลสารไม่ว่าจะเป็นเหล็กอาถรรพ์เหล็กมงคลผงพุทธคุณต่างๆนะครับอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้มีดหมอนั้นนะครับมีความเข้มขลังมากขึ้นนะครับพี่ๆลองพิจารณาดูว่าสุดขนาดไหนเหล็กเนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับลายตอกนะครับนี่สวยงามนะครับเอกลักษณ์สร้าง ห้าร้อยสามสิบสาม เล่มเท่านั้นนะครับถือว่าสร้างน้อยมากนะครับโค้ดที่ใช้นะครับจะเป็นโค้ดนะครับพอพานดาวกระจายนะครับด้ามแกะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่เลยนะครับ สวยงามนะครับสุดเข้มขลังนะครับในราคาเล่มละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ